สวัสดีค่ะ คลิปนี้พาท่านผู้ชมมาชมแม่พันธุ์ของเรานะคะ ตอนนี้ท้องแก่ใกล้คลอดนะคะ แต่ละนางท้องบลึ้มเลยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เราจะปล่อยแพะแกะเวลาเดียวนะคะ จะเป็นบางวันก็บ่ายสอง บางวันก็บ่ายโมงนะคะ เที่ยงนะคะ จะปล่อยยาวเลยนะคะ ยันห้าโมงเย็น แต่อยู่ในคอกแพะแกะของเราจะท้องไม่โตนะคะ เห็นไหมคะ แต่ถ้าออกมาข้างนอกนะคะ นะคะ เขาจะกินอิ่มมากๆ เพราะในคอกเรามันจะมี วัวด้วยนะคะ วัวจะกินเยอะเลยนะคะ อาหารก็จะน้อยนะคะ หญ้าก็จะสั้นเกรียนเลยนะคะ แพะแกะก็จะกินไม่อิ่มนะคะ แต่ละนางนะคะ ท้องแก่ด้วยนะคะ ประจวบกับ กินอาหารอิ่มด้วยนะคะ ใกล้คลอดแล้วนะคะ นมใหญ่แล้ว อย่างแม่นี้นะคะ แม่หนูพุกของเรา ก็ไม่ต่ำนะคะ แฝด อันนั้นแกะนะคะ พวกนั้นก็ มาติดแล้วได้ตัวเดียวนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะพา ตามกลุ่มไปแล้วนะคะ นี่ค่ะ เริ่มอิ่มกันนะคะ แต่จะกินหญ้าประมาณนี้นะคะ ช่วงนี้จะแห้งแล้งแล้วนะคะ อาหารก็จะลำบาก ฝนไม่ตกลงมาเลยนะคะ ตอนนี้